ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธรูปหล่อเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสวัสดีวันที่ 29 เดือนเมษายน 2566 นะครับผมวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับทุกคนก็คงจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวกันนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับข้างทางแน่นอนวันนี้ทุกคนต้องมองหาทุเรียนอย่างแน่นอนนะครับข้างทางเต็มไปด้วยทุเรียนนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าที่ขายข้างทางนะครับ ช่วยดูทุเรียนให้ลูกค้า อร่อยอร่อยหน่อยนะครับวันนี้ลูกค้าเยอะแน่ๆนะครับทุกคนเดินทางไปท่องเที่ยวกันภาคตะวันออกนะครับหลายเส้นทางตอนนี้เต็มไปด้วยทุเรียนผลไม้ตามฤดูกาลนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านค้าขายร่ำรวยแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับวันนี้ยุทธพงศ์เองมาพร้อมกับราคาทุเรียนแล้วก็แถมไปด้วยมังคุดวันนี้นะครับ ดำสวย40นะครับแดงสวย35เบอร์บ่ม22นะครับนี่คือมังคุดวันนี้นะครับเป็นแนวทางให้ทุกท่านส่วนหมอนทองวันนี้นะครับ AB พุ่งขึ้นไปนะครับพุ่งสูงขึ้นไปดีใจด้วยนะครับ AB 150 บวกเลยวันนี้นะครับ155บางเจ้า160ด้วยซ้ำไปนะครับราคาวันนี้ถือว่ามาด้วยความแรงนะครับ ABC 145นะครับเกรด C 105 บาทบวกด้วยนะครับ ส่วนเบอร์ D นะครับ100นะครับตกไซส์90ถึง100นะครับชะนีวันนี้ AB 110 บาทนะครับเกรด C 70 ส่วน D 60นะครับก้านยาว AB 140นะครับC 100 แล้วก็ D 85 นะครับผมหลายท่านเข้ามาใหม่ด้วยนะครับกดติดตามขอบคุณมากๆนะครับมูซันคิงวันนี้นะครับ AB 230 นะครับเกรด C 100 แล้วก็ D 80 ครับท่านผู้ชมครับพวงมณี AB 150 นะครับเกรด C 95 แล้วก็ D 80 นะครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม yutthapong Chanal ด้วยดีเสมอมานะครับขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับวันนี้มีราคาทุเรียนมานำเสนอตลาดทุกที่ที่อยู่ทางภาคตะวันออกนะครับหลายๆพื้นที่ไม่ว่าเป็นแถวตราดระยองจันทบุรีตอนนี้เปิดให้บริการเต็มอัตรานะครับลูกค้าแน่นทุกวันนะครับช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ผมเอง yutthapong Chanal ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับช่วงอากาศกำลังดีช่วงนี้นะครับหน้ากำลังไหม้เลย <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับดูว่าผมจะพาทุกท่านไปที่ไหนดีนะครับช่วงนี้เต็มจริงๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ support กันด้วยดีเสมอมาครับสวัสดีครับ